หนุ่มตุ้ยเป็นคนอ่านกติกาข้อที่ 2 ด้วยการให้เล่นละคร
สองพวกเราไม่รู้จักสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดพี่ตุ้ยพี่บอยช่วยนำทีมให้พี่ๆเล่นละครสโนไวท์ The Comedy ให้เราดูที่ Living Room ด้วยค่ะ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ก็สาวงามเหล่านี้น่ะสิงามเลิศในปัตตภีไม่มีใครเกิน
น้อยนะ งามนักเหรอ
ได้ครับ
ไอ้หองไอ้ห้อย ไอ้ห้อยไอ้โหนจัดการ
ได้ครับเจ้านายโอ้เลยจะเกยเลยจะเกยเลยจะเกยเฮียง
ดีมาก ใครงามเลิศในปัตตภีนี้
ก็สโนไวท์น่ะสิงามเลิศในปัตตภีไม่มีใครเกิน
น้อยนางสโนไวท์ลูกเลี้ยงของข้านะหรือไอ้ห้อยห้อยไปพานางแม่เลี้ยง นางลูกเลี้ยงของข้ามาเดี๋ยวนี้
ได้ครับเจ้านาย
ดีมาก
แม่เรียกครับ
คุณแม่คะ หนูขอไป ปาร์ตี้ที่ปราสาทของเจ้าชายดีไหมคะ
พี่พูดก่อน
ข้าไปเรียกเจ้ามาเพื่อเรื่องนี้
พี่
จ๋า
ทำไมลูกถึงตัวสูงกว่าแม่อะคะ
ว่าแม่แก่แล้วใส่ข้อมันไม่ค่อยดีเนาะ
ลูกเลี้ยงนี่เขาเป็นลูกเลี้ยง
เอาเป็นลูกเลี้ยง
แม่
อะไรแม่หน้าฝรั่งลูกหน้าหมวยได้ไหม
เขินเลยเนี่ยเขิน เจ้าไม่ใช่ซินเดอเรลล่าเจ้าคือสโนไวท์
โธ่ แต่อย่างนี้หนูก็กลับมาก่อนเที่ยงคืนได้นะคะแม่
ไม่ใช่ซินเดอเรลล่า
แล้วคุณแม่เห็นรองเท้าแก้วอีกข้างหนึ่งของหนูไหมคะ
โอ๊ยจะบ้าตาย
ใจเย็นครับ
นี่คนแค่ทั้งเจ็ด
ใช่ คนแคระแน่นอน เพราะนี่คือสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณหนู
เจ้าชายเสด็จแวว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 
คุณแม่
ขอรบกวนทุกท่าน ทุกท่าน เรากำลังตามหาหญิงสาวที่เป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้
แต่เดี๋ยวก่อนใครใส่รองเท้าคู่นี้ได้ภายใน10 นาทีจะได้รับการอภิเษกสมรสกับเจ้าชายทันที
เอาล่ะ ใครจะเริ่มก่อนดี
หนูค่ะ
สโนไวท์
โอ้แม่ หนูว่าแล้วหนูทำรองเท้าอีกข้างหนึ่งหายไปที่ไหน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันรองเท้าแก้วนั่นเอง
ซินเดอเรลล่า
ใจเย็นครับเจ้านาย จบแล้ว
จบ
ครั้งแรก อายไหมครับ ผ่านไหมครับ
ผ่านก็ได้ ค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
แซร่าเป็นคนอ่านกติกาข้อที่ 3 โดยให้เหล่านักล่าฝันสอนน้องๆเต้นทำให้หนูน้อยจอมสนถึงกับงงงวยกับการเต้นที่ไม่เหมือนใครของพี่ๆ
พวกเรายังเต้นเพลงแฟนฉันไม่เป็นเลยครับค่ะ พี่ซาร่าช่วยพาเราสองคนไปสอนเต้นในห้องแดนซ์ด้วย เต้นได้เมื่อไหร่ถึงผ่านด่านนะคะ
เราต้องหันหน้าเข้าหาคู่ หันหน้าเข้าหาคู่ แล้วก็ชี้จิตใจตรงกัน
ตรงกันนะใจตรงกันสมมติเลยนะคะจิตใจตรงกัน
ใจตรงกัน
ใจตรงกัน
เต้นได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับ
ถ้ายาก
ต้องให้น้องเขาโชว์
ให้น้องสองคน
สองคนโชว์
กติกาข้อที่ 4นายก็เป็นคนอ่านนะครับ โดยให้ก็ร้องเพลงให้ฟัง 2 เพลง
พวกเราอยากฟังเพลงแฟนฉันกับอยากบอกใครสักคนเพราะพระเอกนางเอกน่ารักมากครับค่ะอ๋อเหรอ พี่ก็ช่วยร้องสองเพลงนี้เราฟังที่ห้องไว้ ช่วย
เดี๋ยวเราจะไปต่อข้อ 4.5 ก่อน ก่อนที่จะไปข้อ 5 เราจะไปกินข้าวกันก่อน
มีด้วยเหรอ
เชิญน้องๆไปกินข้าวด้วยกัน
พี่รอข้อนี้
ผมเห็นด้วยกับข้อนี้
ผ่านช้าๆหน่อยเมื่อกี้ให้เดินไปดู
เห็นด้วยกับข้อ
ได้ให้สารจากหนุ่มตูนและหนุ่มโด่งเป็นของขวัญ
โย่ชาว AF3 สบายดีไหม โย่ ตูนสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลย ต้าซ้อมเยอะๆนะ เห็นว่าช่วงนี้เสียงหายนี่ พักผ่อนเยอะๆนะนี่นะพี่ ซาร่า สาวซ่าร้องดีขึ้นเยอะนี่ Keep it coming up นะ I'll cheer you up
Thank you.
มิ้นพักผ่อนเยอะๆนะ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อย่าให้เสียงไปเที่ยวบ่อยๆนะ บอยซ้อมเยอะๆนะ ยาวแต่ฟิตกล้าม ตุ้ยสู้ตายนะ นะจ๊ะเหงาอะดิ ไม่มีคนคอยกวนแล้วตั้งใจตั้งใจเนาะก็
เพนกวิน
ให้เขียนอะไรกันอ่านกันดิเฮ้ย
อย่าห้ามบังคับเลยได้ยินมาแป๊บ
เพนกวินนะ ซ้อมเยอะๆเลิกทำตัวเป็นแม่ทัพได้แล้ว ดูอยู่นะเต้นแรงๆให้ร่างกายพริ้วๆซ้อมสเกลเยอะ
สวัสดีชาวโลกทำอะไรกันอยู่
ๆพี่โดง
อย่าลืมซ้อมร้องเยอะๆนะ สัปดาห์นี้ต้องร้องคนละ2เพลงด้วย ตั้งใจทำให้ดีๆนะ อย่าท้อนะเพื่อน อีกแค่2สัปดาห์เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้ว ทำความฝันที่เหลืออยู่แทนโด่งด้วยนะ ทำให้เวทีคอนเสิร์ตอีก2ครั้งให้ คอนเสิร์ตอีก2ครั้งให้สนุกสนุกทำให้เพื่อนๆที่มาเชียร์มีความสุขมากๆนะ แล้วพวกเราจะเป็นกำลังใจให้นะ คิดถึงมากๆ อยากเจอเพื่อนๆเลย
เป็นคลาสสุดท้ายของวัน Voice Trainer เข้ามาปุ๊บ ก็รีบ
Easy Easy Easy
แล้วก็ต่อด้วยในต่อตุ้ย
I can hear the sounds of violin long before it begins. Make me feel that only you know how. Sway me smooth, sway me now.
ต้องเปลี่ยนคีย์นี่ร้องยากเหมือนกันเนาะ
ร้องยาก
หาไม่งมหาไม่ค่อยเจอเลย
ไอตอนเปลี่ยนคีย์ไม่เท่าไหร่ไอตอนที่มันกลับมาร้องอีกรอบนึง ที่มัน <coughs> Other dancer maybe แล้วร้องมันขึ้นไปสุดแล้วมันลงมาอีกทีครับ Like a flower winding in the breeze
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 ปากก่อนอะ
Breeze
เอาลิ้นกระดกขึ้น
Breeze Breeze Breeze
ครูมีความรู้สึกว่าฟังแล้วมันยังไม่ชวนมาเต้นอ่ะ มันดูแบบว่าชวนมาตีกันมากกว่า
แล้วก็ในตุ้ยกับเพลงสเว
Sway me now
แต่ตอนนี้คือสิ่งที่กูการกลัวเพราะหนึ่งมันถ้ามันไม่ได้เนื้อปุ๊บเนี่ย
มันเล่นคำไม่ได้
มันเล่นคำไม่ได้เลย แล้วเป็นจะกลายเป็นเพลงที่แบบว่า อยู่มา8 week ไม่โดนด่ามาโดนด่า week 9อย่างเงี้ย
When my little start to play
เอาไป คำแรกเพี้ยนเพี้ยนเลย
You have a way with me ร้องถูกคีย์ป่ะผมเมื่อกี้
ถูกแล้วถูกเป๊ะเลย
You have a way with me
ถูกต้อง
You
You have a way with me.
You have a way with me. Don't have a way.
You have a way. I can hear the sound of violin สำเนียงคี
ผิด ร้องผิดใช่นึกไม่ออก
Long before
มันนึกคำออกแล้วมันมา
Long before it begins เนี่ยไม่มีเลย
Long before
it begins แล้วอันนี้เลยก็เลยเคลื่อนหมด Maybe no maybe to us only you know how Maybe to us only you know how Sway me smooth sway me now.
หนุ่มบอยโดนเพื่อนๆสอนในท่อนในแววตาทั้งคู่อย่างเอาจริงเอาจังทีเดียวล่ะครับ
แม่ต้องซึ้ง
ในแววตาที่ในแววตาทั้งคู่
กำลังจะมีบางคำที่อยากบอกกับเธอ
ในแววตาทั้งคู่
ไหน ไหนมันก็ขึ้นจมูกนะมันก็ขึ้นนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะปรับ
ในแววตาทั้งคู่
มันออกมาไม่เต็มนะเนี่ย ถ้าออกมาเต็มแบบ
ในแววตาทั้งคู่ ในแววตาทั้ง ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไรไม่รับรู้อะไร ทอดอ่ะพี่มันอยู่เสน่ห์มันอยู่ที่ทอดเสียงเลยเพลงอย่างเงี้ย
และก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีตุ้ยคอยสอนอยู่ใกล้ชิด
อยากจะบอกใครสักคน อยากจะบอกใครสักคน
ไม่ตกลงเขาไม่ตกลงว่าเข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจนี้ไม่ได้เข้าใจแบบ
ก็ร้องผิดนะ
เฮ้ยร้องผิด
มันฟังดูแปลงแปลง
ทุก
เพียงคนเดียวคอยเตือนและเข้าใจ
อันแรกอะทุกทนอยู่ในใจอะก็ร้อง
ทุกทนอยู่ในเป็นร้อนรนอยู่ในใจ
แต่ร้อง
ตอน
คีย์จังหวะแต่จังหวะไม่มีอะไรแล้วนี่
จังหวะดีกว่ารอบอื่นนะ
แต่ก็เร่งนะแต่แบบว่าตอนช่วงที่มันเสียงสูง
คือถ้ามันจำเนื้อได้จังหวะมันจะไม่
นอนกันก่อนเพลงจะปลุกซะอีกในขณะที่ฝ่ายหญิงยังคงนอน จากนั้นหนุ่มก้อก็เกิดอาการเครียดเกี่ยวกับการร้องเพลงของตัวเองเขาถึงกับต้องมาปล่อยโฮกับหนุ่มตุ้ยที่คอยให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด
แกร้องมากี่เพลงแล้วเนี่ยถ้าไม่รวมกับ ก่อนแกเข้าบ้านเนี่ย แกจะมาเครียดกับแค่เพลง9วีคเนี่ยนะ ร้องเป็น10เพลงเป็น10เพลงแต่งเพลงต่างหากอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะแกไม่เครียดแกไม่อะไรแกอย่ามาทำลายชีวิตตัวเองทำลายสิ่งที่ตัวเองชอบแกแค่เพลงที่ตัวเองไม่รู้จักเลย ในตัวก็มีอะไรดีๆมากกว่ากัน ที่เป็นอย่างนี้เยอะเลยอะ
ไม่หรอกมันแค่คิดขึ้นมาบางครั้ง ร้องไห้มันก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นมั้ง
มีอะไรอยากพูดมีอะไรอยากอะไรระบายอะไรมาบอกเลยเว้ยเรียกตุ้ยมาเลยตุ้ยไม่พูดเลยก็ได้ตุ้ยนั่งฟัง